ที่จะจุด ทางประทีปนะครับไปบูชา ก็ มีทางด้านหน้าอันนี้ก็มาร่วมกันก่อน แล้วหลังจากกล่าวคำบูชาแล้วค่อยเอาไป บูชาทางปราสาทธรรมสังเวช นะครับมอบให้ท่านพระอาจารย์มหาวิเชียร เป็นทางปราสาทธรรมสังเวชนะครับแล้วก็ทางห้องกรรมฐานก็พระอาจารย์สมุทัย อิสารโททางหอแก้วนางเล็กก็มอบทางครูบาอาจารย์ท่านพระอาจารย์มหาวิรัตนะครับ บูชาแต่อยู่ตรงนี้ก็จะบูชาอยู่แล้วนะครับ พร้อมไหมครับ พร้อมไม่ชี้คือยังย่างนางอยู่ ไปเสมา เอาละสาเนาะ จะเถาไม่มีเรานะ เตรียมปาก อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อันธรรมยังมุทัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคณมะการังกโร มะเส นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ว่าตาม พันเต ข้าแต่พระผู้มี พระภาคเจ้าพระองค์ใด
พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด
พระธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด
พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด
ตรัสไว้ดีแล้ว
ไว้ดีแล้ว
พระสงฆ์
พระส
ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด
งฆ์ ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด
ปฏิบัติดีแล้ว
ปฏิบัติดีแล้ว
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์นั้น
พระองค์นั้น
พร้อมทั้งพระธรรม
พร้อมทั้งพระธรรม
และพระสงฆ์
พระสงฆ์
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น
พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น
พร้อมทั้งพระธรรม
พร้อมทั้งพระธรรม
และพระสงฆ์ ด้วยดอกไม้ ธูปเทียนประทีปโคมไฟ เพื่อบูชาพระรัตนตรัย ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ ได้โปรดเมตตา รับเครื่องสักการะ อันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย ทั้งในภพนี้ ตลอดทั้งภพอย่างยิ่ง ทุกภพทุกชาติ ถ้าหากว่า ข้าพเจ้าทั้งหลาย ยังท่องเที่ยวอยู่ ในวัฏสงสาร ไปไปมามา ในภพน้อยและภพใหญ่ ด้วยอานิสงส์ แห่งการบูชา ด้วยดอกไม้ประทีปโคมไฟ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บรรลุ สมาธิ สมาบัติ อภิญญาหก ปฏิสัมภิทายันสี อภิญญาหก ได้บรรลุ สมาบัติ ผลสมาบัติ นิโรธสมาบัติ ปฏิสัมภิทายันสี อภิญญาหก ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ในภพน้อยและภพใหญ่ ในอนาคตกาล อันไม่ช้าไม่นานนี้ด้วยเถิด
ที่สร้างมาจงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เข้าถึงซึ่งสมาธิสมาบัติผลพระนิพพานนะครับ ในอนาคตการอันไม่ช้าไม่นานใกล้ๆนี้ด้วย
กราบ หลังจากกล่าวคำบูชาแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ เอาพวงดอกไม้ หยิบโคมไฟ บูชา
ค่อนข้างจะมืดนะครับนี่
ที่ทางประทีป แล้วก็
เด้อนะครับ
ที่เป็นพุ่มดอกไม้ก็ไปบูชา หอแก้วเลยนะครับทางพระเจ้าใหญ่สันติสุขนะครับ ปราสาทธรรมสังเวชมอบถวายพระอาจารย์ มหาวิเชียรนะครับ เอาไปบูชาครับ วางก็ดูนะครับอย่าให้ใกล้คบเพลิงเพราะว่าคบเพลิงที่เป็น
พญายักษ์ทั้งสองนี่ถูกบูชาด้วยไฟนะครับ
คบเพลิงที่เป็นเจลแอลกอฮอล์มัน มันแรงนะครับ
แอล แอลกอฮอล์แข็งนะครับนี่
ครับพุ่มดอกไม้ทางวางบูชาทาง
เด้อ
ขวามือก็ได้นะครับหรือเอาไว้ออกไปไป กันนี้หมดนะครับใครมีอะไรก็วางโยมอยู่ทางด้านนอกพระอยู่ทางด้านในถ้าพระไปอยู่ทางด้านนอกแสดงว่าผิดกติกา ให้กลับเข้ามานะครับ ใครมีประทีปโคมไฟมี อะไรเฉลียงอะไรก็ จุดได้เลยนะครับ นะครับ พวกอะไรไฟพะเนียงอะไรต่างๆก็จุดได้เลยส่วนโคมไฟก็ เอามาถวายแต่ละลูกเดี๋ยวลูกเอาไปจุดนะครับ โคมไฟที่โคมลอยนะครับ ก็เอามาสิครับมันไปอยู่ข้างคลินิกมันไม่เดินมาเองนะครับ เอามาออกไปจุดทางด้านนอกนะครับทางด้านนอกที่โปร่งๆหรือเราจะไปจุดทางด้านหน้าปราสาทธรรมหน้า
สองสามสี่ห้าครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ
หินบุรพาจารย์ ก็ไปถือเอานะครับหลวงพี่ครับ
หลังจาก นะครับบูชาพระรัตนตรัยกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยแล้วนะครับก็มา
ถือเอาออกไปทางด้านทางหน้า หินบุรพาจารย์
นะครับจุดธูปเทียนนะครับที่
ที่โล่งๆจุดถวายทางด้านหน้า
นะครับเรือสุพรรณหงส์นะครับนี่ที่ครูบาอาจารย์ช่วยกันตกแต่งประดับประดานะครับไว้ให้เป็นที่บูชาสักการะนะครับ
ใช้ระวังไอ้ให้ตะเนียง
วันนี้นะครับก็สะดวกในการวางธูปเทียนนะครับจุดธูปเทียนนะครับ
ว่ามีหมอหมอแม่แพ้ยะ
เด้อหลังจากกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อยนะครับ
โค
วันนี้มีกิจกรรมหลายอย่างมากประการนะครับ วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ทางแม่ขาวแม่ชีและญาติโยมนะครับ
เอานี่บ่อันก็ได้เนาะ นะเอาผู้ใดจะออกไปข้างนอกนะครับนิมนต์นะครับอาจารย์กำ นิมนต์นิมนต์ ไปกับผู้เก่ามานิมนต์นิมนต์
สี่โมงเย็นนะครับมาจนถึงนะครับเวลานะครับ ในวันออกพรรษา ภาพบรรยากาศใกล้ๆนะครับ เป็นเรือของพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับร่วมด้วยช่วยกันประดับตกแต่งเตรียมงาน ไว้เพื่อ วันนี้เราจะใหม่
มาจุด
อ่าดีใช่ไหม มืด